สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamerThailand กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม KNACK ภาค 2 กันนะครับ เป็นเกมออกแนวแบบ จิ๊กซอว์พระเอกเป็นจิ๊กซอว์อะไรพันเนี่ย แล้วก็มาช่วยเหลือโลกมนุษย์ จะพูดว่าโลกมนุษย์ก็ยังไงอยู่ เพราะว่าจิ๊กซอว์เนี่ยมันเกิดจากแบบศิลาที่แบบ มีความสามารถพิเศษอะ เหมือนเป็นศิลาพิเศษอะ แล้วแบบก็มีวิทยาศาสตร์อะก็เอาศิลาเนี่ยไปประกอบกับจิ๊กซอว์ทำให้จิ๊กซอว์มันประกอบร่างแล้วมีชีวิตขึ้นมาได้อีกครั้ง แล้วก็ต้องมาไขปริศนากันว่าศิลานั้นมาจากไหน แล้วผมว่าเนื้อเรื่องมันดีมากเลยนะ อันนี้ผมเล่นไปไม่เยอะ ผมเล่นไปหน่อยๆ หน่อยเดียวเอง ผมว่ากราฟิกเกม
This
ใช้ได้มาก
is my world.
นี่คือโลกของฉัน
The only one I've ever known. Looks pretty good, right? That's because I helped save it once. Well, Knack and I saved it. Knack is my...
เย้
Maybe I should start at the beginning.
next นี่ไงพระเอกที่ผมพูดถึง ละ
My name is Lucas,
ฉัน ชื่อ
and this is my home.
ลูคัส
A beautiful place,
และนี่ก็คือบ้านฉัน
covered in mysterious relics. Most think they're the remnants of a long-lost civilization. They're kind of important,
ปกป้องประชาชนมาอย่าง ยาวนาน
mostly because they power, like, everything. A friend of mine, the doctor, spent his whole life studying them,
เขาบอกเพื่อนของ เขาคือด็อกเตอร์นะครับ
learning their secrets. And one day, he discovered how to connect them, to bring them life,
แต่วันหนึ่งเขาก็สร้างฉันขึ้นมา
to create
ให้มีชีวิต
Knack. And Knack,
เลยชื่อว่าแน็กตั้งชื่อว่าแน็ก
he can do anything. Like I said, together we saved the world. And for a long time after, our capital city of New Haven thrived. But now,
นิวฮาเวน และตอนนี้
it's being attacked.
ฉันก็ กำลังสู้อยู่
I just can't help but think it's all my fault. What have I done?
Get down!
นี่ก็เป็นเพื่อนสนิทของแน็กเลยนะครับ ผู้ชายเนี่ยครับ
We'll set this right, Lucas. Beginning now.
เย้ เริ่มแล้ว อ๋อที่จริงเกมนี้มีโหมดให้เล่น2คนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นโหมดคนเดียวกันนะครับ มา ตัวสัตว์ประหลาดตัวสีฟ้าโหตัวกูใหญ่กว่าเยอะเลย ตัวกูยังใหญ่อะ โอเตะนะครับโอเตะ L1 กัน มา ลืมกัน อ๋อ R1 นี่คือย่อขนาดให้เล็กลงนะครับ R1 โอ้โหเกือบโดนเฮ้ย มาสิ โห โดนเตะไปสิหุ่นยนต์ตัวใหญ่คิดว่าใหญ่เจ๋งเหรอ โดนเตะไปดิ โอ้โห มันเครื่องรถมาเลยเหรอนี่เอ้ยมันมาแล้ว หลบซะแน็ก ถึงกับเซครับแน็กบอกเซเลย เห็นท่อระบายน้ำทำไง โห มันแค่เดอะแมทริกอะจังหวะเนี้ย หลบเลยครับ ไอ้เหี้ย หมอกำลังตัวใหญ่ครั้ง กูคิดว่าจะสู้หลบก่อน มันมาแล้ว ส่งลูกน้องมาเต็มเลย หลบได้ อย่าไปยอมมันแน็ก สู้มัน ออกไปออกไปอย่ามาโดนโตกานะ อ่ะนี่ไงกายร่างเป็นร่างเล็กแล้วขึ้นไป เร็ว กายร่างใหญ่ ฮัลโหล อ๋อกายร่างเป็นร่างเล็กอีกแล้ว พอกายร่างเป็นร่างเล็กก็น่ารักจัดอ่ะดู อ๋ออันนี้มาเก็บของ น่ารักมากอ่ะกายร่างเป็นร่างเล็ก มอ พวกเจ้าอยู่ไหนอีก รอดหลายช่องมาจังหวะนี้ เงียมัน อย่านะ อย่าเห็นข้านะ เฮ้ย หลบ <laughs> เป็นตัวเล็กก็หลบง่ายมาก เร็ว ไก่ลำรังใหญ่แบบตัวแม่งใหญ่มากอะ เดี๋ยวพวกลูกกระจอกก็ยิงอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้ยมันมาแล้วโอ้โหมันไปหินมากับโดน อ๋อกัน อ๋อ กันแบบให้ถูกจังหวะมันจะสะท้อนกัน มันจะสะท้อน damage มา ต่อ <laughs> นี่มันจะสอนให้เรากด X เราไปแล้วโอ้โห อ๋อมา โอ้โหเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวตกมา ก็ข้ามมาได้ครับ โหอย่างเท่อะ เฮ้ยเกือบโดนดีนะกระโดดหลบทัน โดนสิครับ มา เข้ารูนี้อีกแล้วนี่ ผมชอบตอนกลายเป็นร่างเล็กมากครับน่ารักมาก แต่เวลาที่เราแบบกลายร่างใหญ่แล้วแบบตอนสู้อยู่เนี่ยแล้วมันการโจมตีมากลายเป็นร่างเล็กเราหลบได้เลยนะ มันจะขึ้นสโลว์หลบให้เลย เอ้า เฮ้ยทำไมกดพื้นคืนชีพไม่ได้อ่ะ หมายความว่าไง เราจะสู้ไงเราก็สู้ไม่ได้ดิ อ๋อมันอยู่นี่ หลังมันอยู่นี่ จงประกอบร่างไหม ออกไป มันแต่เนื้อตัวข้านะ ก็คือปีศาจแดงไม่ใช่ โอ้โหแม่งมาทางขวาก่อนด้วย โอ้โห เฮ้ยมันยิง มันก็ยิงกูถูกเนาะ เฮ้ยมีข้างล่างเพชรให้เก็บเพชรทอง มันต้องมีผลดีกับเราแน่นอน ถึงตอนนี้จะไม่บอก แต่เราเก็บไว้ก่อน มาเก็บเพชรทุกเพชรเพื่อเอาไปขายเอาไม่ใช่ นี้เหมือนจะเพิ่มพลังแบบ พลัง damage อะไรพวกเนี้ย ให้เราใช้ท่าได้อะไรพวกเนี้ย เอาไอ้เหี้ย เกิดอะไรขึ้น ถือว่าไม่เห็นแล้วกันเมื่อกี้ ไปยังเร็ว เฮ้ย อ๋อยกอันนี้ <laughs> กูไปกระโดดกดสี่เหลี่ยม กราฟิกสวยอยู่เนาะ มันกลายร่างเป็นร่างเล็กอะอ๋อตัวเล็กจัด ตัวเล็กวิ่งช้าด้วยเนาะ ลงมาทีนี้ตกใจกันใหญ่ โอ้โห ดูเฮ้ยดูดิตัวแม่งเท่าเราแล้วอะ เราดิตัวเท่ามันแล้วอะ <laughs> โหเราตัวใหญ่มากอะ แต่ว่าตอนแรกอีกนะเนี่ย ยิ่งใหญ่กว่าตอนแรกกันเนี่ย นั่นไง เออมันจะปาของไงนะ นั่นแหละขึ้นไปล่อมันก็ได้ โหโดนเลยครับท่าน มาเร็ว เร็วเดี๋ยวมันหนี เอาไอ้เหี้ย โดนไปสิโดนไปสิ มึงจะเล่นปลาของกับกูเหรอ แม่งมาแล้ว มาสิกูรออยู่ แม่งมาแล้ว ไอ้ตัวใหญ่ ข้าจะเตะคอเจ้าให้กระปิวเลย เจ้านี่คุมเมืองนี้อยู่หรือไม่ใช่ หรือเจ้ามาบุกเมืองนี้ เจ้าต้องเจอข้าก่อน เรียบร้อยก็กลายเป็นเศษฝุ่นไม่ใช่ เฮ้ยมาอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ skill มอบ skill ให้เราแล้ว skill เยอะอยู่นะ เหมือนเปิดแผ่นป้าย skill อะ คิดว่าแผนที่โลกเหรอไง มีให้ up เยอะ นะอันนี้เรา up อะไรไป อ๋อกระโดดทับ อ๋อไม่มีพลังงาน energy เฮ้ย มันกำลังไปจัดการคน อย่าทำร้ายคนนะ โหมาสามตนเลยอะ มาสามตัวเลยทำไงดีวะ แน็ก โชว์ความคิดดีๆหน่อยสิ
I got it.
ให้ไปที่ลูกตุ้มนั่น ตีกลับไป ตีกลับไป โดนสอดน้ำมึงตายแล้วเหรอ มันต้องกลายร่างเป็นร่างเล็กว่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก พอดีเลย เฮ้ยโอ้โหไปไกลร่างร่างใหญ่ <laughs> จัดว่าจะลองกลายร่างร่างใหญ่ดูดิมันจะกระโดดได้ไหม เอามาจริงจังละ <laughs> เล่นเยอะไปหน่อย มา เร็ว ลูกตุ่มรอข้าอยู่ ได้ตะขอมาแล้ว เอาไปเกี่ยว เฮ้ยนั่นเสานี่ ได้ดิ จัดไป โดนลูกตุ้มเอา เรียบร้อยหนึ่งตัว เสร็จไปหนึ่ง อีกตัวยังไง แกร่างร่างเล็กแล้วก็โดดขึ้นเข้าไป แต่ โอ้โหแกร่างร่างใหญ่ตัวหนักเลย เปลี่ยนทิศทางโอ้โหเจ๋งมากเพื่อน กระโดดสิ เดี๋ยวกดพลาดนี่ตายเลยนะ ไปเข้าไปเอาไม่เตะว่ะ โดดปล่อยนี่เย้โคตรเจ๋งอ่ะ อย่างเท่ โอ้ประชาชนแบบ เรียกร้องฮีโร่ฮีโร่ของเรา ฮีโร่ของเมืองนี้อ้าวให้กูเล่นแล้วเหรอ กูคิดว่าเป็น cutscene เหรอภาพมันสวยจริง เฮ้ยเธอไปเธอไปเดี๋ยวทับตัว กูมันก็เหมือนยักษ์จิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่าแน็ก โหไอ้นี่ยักษ์กว่า ไอ้นี่ยักษ์กว่า โอ้โห เฮ้ยจะโดนเหยียบอยู่แล้วนะ อย่าบอกกูเล่นมาตั้งนาน จบเพียงเท่านี้นะ The Highland The Highland ครับเอ ส
Is this the place, Lucas?
Yeah, just up ahead.
ที่นี่เหรอลูคัส
All right, sit tight. I'll take her down.
ก็ได้จับไว้แน่นเหรอจะเอาเครื่องลงแล้ว ยังสวยอ่ะ เนี่ยภาพพื้นหลังตอนเราเข้าเกมอ่ะใช่เลย
You about ready yet, Knack?
นายพร้อมเห รอแน็ก
Any reason why you brought me here for our Sunday hike?
Yeah, but if I tell you, it'll ruin the surprise.
Ooh, well, I wouldn't want that to happen.
Seriously, Knack, kick it into gear.
I'm just happy I get to spend some time with my favorite nephew.
จิ๊กซอว์จัง เลยซนเหมือนเด็ก เลยอ่ะ
Don't you mean your only nephew?
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะ
That too.
ตัวเล็กน่ารักมาก
Come on, Knack.
นี่
It's about time.
ขายเป็นคู่เป็นคน หน่อยอ่ะเสียงก็เปลี่ยนด้วย
Let's get this day started. Fresh air and exercise. What could be better?
Chapter ที่ 2
Should be fun.
Avenger ครับงั้นเราก็ขอจบ KNACK ภาค 2 EP 1 เพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าติดตามนี่ก็บอกกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำเกมนี้มาเรื่อยๆครับโหแต่กราฟิกมันสวยจริงครับลองดูรอบๆครับ โอเคครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ SharkGamerThailand ขอบคุณครับ